ก็ได้เงิน YouTube บ่ตัวนี้
ได้คือเก่า
เพจได้บ่
เพจก็ได้ เฟซก็ได้ สวัสดีพี่น้องครับ ทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับ วันนี้พิกัดงานอยู่วัดโนนงิ้วครับอำเภอหนองหงส์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เตรียมความพร้อม ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ กับเจ้าของเครื่องเสียง <laughs> โอ้เจ้าของเครื่องปั่นไฟนะครับ
สวัสดีครับ
เออ
อยู่กับมากิรพันธ์ราศีครับ
หัวหน้าระวังได้ก่อน
โอ้ยข่อยบอกให้ฟังมื้อนี้ผู้จัดการนิกโทรหาข่อย
เออ
เฝ้าโทรมาประมาณสี่หาสายละบัดไปรับไปรับสายที่หกบัดบ้านฮัลโหลมากมากอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไหมเอาไหมอันกูสิถ่ายนี่กูสิใส่ฟิลเตอร์มึงก่อนอืมมันบ่มีฟิลเตอร์มัน
เออเออ เอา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 แอป TikTok เลยบ่
เออเดี๋ยวสิ
เออเอาแอป TikTok ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิบอกให้กูโดนบ่นี่
คลิปเดียวแม่
เออคลิปเดียวบ่โดนเนาะโอเคเนาะบ่โดนบ่
อืม โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพออ่าเอาโอ้ยคือป้าคือต่างกันนะเดี๋ยวกูเชื่อเอาโอเคเอาโอเคโอเค
อิหยัง
เอาโอเคมาระวังได้ก่อน
โอ้ย ข่อยไปอันผู้จัดการนิกแล้วโทรหาข่อยสนองมื้อนี้โทรหา
เออ
สายที่หาสายบัดข่อยนอนอยู่เนาะก็เลยไปรับอยู่สายที่หก
เออ
แล้วตาตื่นตาดวงข่อยว่ามันโทรมาหยังโทรมาว่าอั่นฮัลโหลมากันจนนี่อั่นบูธอันเขาโรงพยาบาลสองสามเที่ยวแล้วแม่บ่ค่อยสำบายว่าซั่นเสียงก็บ่ค่อยมีเป็นลำไส้เป็นหยังนี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บัดนี้ผู้จัดการนี่ก็เลยว่าโตขึ้นแทนแหน่มื้อนี้ว่าซั่นโตขึ้นช่วงเปิดตัวหัวหน้าแทนแหน่พะนะก็ก็สิได้ขึ้นตัวได้ยิน
ระวังได้ก่อน
ว่าหน้าตาหน้าตาคล้ายๆกันแต่ว่าสำคัญกว่านั้นก็คือเสียงคือกันเลยเสียงเสียงมากีรพันธ์กับบูจักรพันธ์คือกันคักปานนั้นก็เลยสิให้ขึ้นแทนหัวหน้าบูธเราเราบ่สำบาย
เออ โอ้กูจะบ้าตาย
ครับก็สิให้ขึ้นแทนบางสองสามงานไปนี่ล่ะตามตามต่างเรา
เออ ตามหน้างาน
เออตามหน้างานตามตามมันสุขภาพเราก็ก็
ลำเลืองขึ้นบ่ลำเลือง
ก็ขึ้นซอยได้อยู่ลำเรื่องก็พอพอได้อยู่พอได้
โอ้ บางฉากเนาะ
อือบุญบ่บุญมาสมบวชได้เต็มเรียงเลย
<laughs>
อีหลีขึ้นขึ้นเราก็สิได้ซอยกันนั่นล่ะอ้ายกับน้องซอยกันคือเก่าล่ะ
เออบ่คัน เอาโอ๊ย
มันเกิน
มันเวอร์เนาะ
บ่บ่บ่เหมือนได้อยู่มันได้อยู่
<laughs> มันเวอร์โพดกูว่า
อืม
บันทึกแล้ว
มันโพสโพส TikTok แล้วมันบันทึกเองบ่
บ่เฮาบ่ทันได้โพสต์
มื้อนี้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
เออ
โดยแอดมินมากิรพันธ์ครับเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างอีหลีล่าสุดผู้จัดการนี่บอกว่ามึง
<laughs> มึงมาถ่ายกูนะ
มึงมึงมาเป็นแอดมินวงให้หน่อยแล้วเอาสายอันสายไลฟ์สดไปเสียบด้วยมิกเรามาไลฟ์สดให้แน่ว่าซั่น
โอ้คือดีแท้เนาะต้องใช้จั่งซั้นแหน่
นี่เดียวสายไลฟ์สดเดี๋ยวมาให้แล้ว
ที่มึงเอามึงมึงเอามาไปบัดนี้
เอามาแล้วนี่ดีข่อยก็เลยว่า
มีจักสาย อันนี้มันเสียได้ไสนี่
เสียบสายเสียงสดออกจากมิกเลยมาใส่โทรศัพท์ข่อยก็เลยว่าขาดเหลือหยังอีกบ่น้อข่อยว่าเป็นเรื่องแอดมินเรื่องเก่าเกียงปันมาปันอันใดขาดเหลือหยังอีกบ่น้อข่อยก็ว่าจั่งซี้
บ่ <laughs> เขาจ้างสี่พันหานี่คือมาคักมาแน่จ้ะ
แต่ว่าถามเบิกถามเบิกค่าเกียงปันนี่ดีว่าเปล่าอย่างนี้วะ แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้เขาว่าเจ้าภาพเพิ่นอยากให้ขึ้นอันจานเหล้าอยู่กะ
เออ เปลี่ยนท่านเรา
กะอันนี้ก็แล้วแต่ความประสงค์ของเจ้าภาพครับ
เนาะ
บ่เอาหลายดอก สองพันห้าร้อย ซะละ สองพันห้าร้อย ขึ้นแจมได้อยู่
อันนี้มาแล้วติ
อืมนั่นได้มาแล้วดีก็มันนางเด่นซื่อ
ไปใส่ละ
ไปเด่นเอานี่
ไปนำหาหม่องนั่งก่อนมาแม่นหม่องไอ้เปียตัวนี้โอ้โหโห บรรยากาศนะครับหลังเวทีนะครับ นี่นะครับ พาทัวร์นะครับ
ข่อยเติมลืมข่อยลืมเติมน้ำมันเจียงปัน
เพลงได้ปะเนี่ย
นี่ มาข่อยว้าข่อยขึ้นเรื่องมาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเปล่าไร
บ่ได้ล่ำดอกมัน บ่ได้เล่นดอก
มี รถออกไปเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นดีกว่า
ไปไสนี่ เอ้าทำไมจังไปล่ะ ฮะ ก็ชวนกันไปอยู่ในรถให้หยัง
สวัสดีครับ
ฮะ
ตัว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 เติมมาอยู่เติมมาอยู่ เติมมาสามพันอยู่ตัวเจียงอยู่
เอ้าก็อยู่ด้วยกันทุกตัว
เพราะน่ะผู้จัดการนี้ต้องดึงข่อยเขาเป็นกลุ่มแอดมินเพจซะแล้วเพราะว่าข่อยมาหอดงานก่อนทุกคน มาหอดข่อยก็สิได้ให้
เออ
เขาว่าคิดได้หรอกข่อยคิดเพิ่มอีกมือละพัน อีหลีจ้างเจียงปันข่อย
เออ
เดี๋ยวข่อยคิดเพิ่มอีกพันหนึ่งข่อยเป็นแอดมินให้ตั้งแต่เริ่มจนจบ
เออ เออ
เพราะได้ค่าเบียร์
กูจะบาดตาย มาเฮ็ดงาน อัน ค่าเช่าเครื่องปั่น
เอ้าเจ้าว่า
สามพันห้า
เจ้าว่าใจดิ ฟรีคอนเสิร์ตไหมฟรีคอนเสิร์ต้
โอ ย
ฟรีคอนเสิร์ตซุมือไหม
มานี่ มาฮอดกับคอนเสิร์ตขึ้นพุ่นเลี้ยงเบียร์ซะนี่อยู่หน้าฮ้านพุ่นเบิดสี่พันกว่า
ฟรีคอนเสิร์ตไหม
แต่ละมื้อกูบ่เข้าใจเลย บ่ได้อิหยังเลยมาม่วนซื่อๆอีหงมันบ่คิดฮอดกูบ่เนาะ
ฟรีคอนเสิร์ต คิดฮอดอยู่
มาถามหากูบ่
ว่าอยากบานคนหนาววงด้วย
โอเคตรวจงานครับ มองอยู่หัวหน้าได้นี่ มองอยู่หัวหน้าได้นี่
เอาแล้วกี่เราก็มีรถรถรถเราอยู่ คันนี้ดิ
แม่นคันนี้
โอ้ เจ้าบ่าวเอาฉากเอารถก่อน
แม่น โอ้ย นี่หัวหน้าเราอยู่เทิง สออยู่ทางล่าง มาหาหม่องอยู่ เอาเขาต่อกันเลยบ่มื้อนี้
ต่อกันซุมื้อ
บ่บ่แม่นว่ากางใส่กันเลยบ่เรื่องไหนคือคือบ่อ้อมใส่กันโลด ยับหัวใส่กันเลยเป็นหยังยา
เออ
อัน ตะย่านโพดสิหยังเพื่อกันก็ได้ ย่านบ่ได้อยู่ได้นอน
<laughs>
เอาอันนี้มึงเอาป้องออกปองนี่ติวัน มึงนี่แม่นบ่ออกมื้อนี้
เออ
มึงตัวออกพี่
อืม
อยากว่ามึงนี่
กูลืมเอาเปมาอันใหม่มา
ฉันเลยมานอนหา เป็นหนึ่งลืมซื้อหัวลังตัว
เอาเจ้าต้องเอามาไว้สองอันแม่แต่เพื่อข่อยพร้อม
แต่ลากูว่าเสี่ยวมาล่ะกูเลยลืม
มื้อนั้นข่อยนอนพื้นข่อยนอนก็บ่หลับ
บ่รับแมงว่าโกนว่าแห้งนึง นี่นี่เอาเต้นเอาเต้นสิมาเนี่ย
เอาเออแอร์บ่ได้
เอามีแอร์อยู่ไหม
แอร์อยู่ไส
เออ
มันน้อยเว้ย
เอามึงก็เอาอันใหญ่ตัวสิใหญ่คือเขานี่ตัว
บ่แม่นหมายถึงว่า มันนอนซื่อบ่ได้เอามาใหญ่ปานนี้
เอามันก็หันเอามากสิบ่ได้นอนซื่อๆได้นี่ <laughs> มึงสิเฮ็ดหยังก็ได้เด้อยู่หั่น
มันมีผู้ให้เฮ็ด
ให้มึงบ่นอนซื่อๆก็ได้
มันมีผู้ให้เฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้ย
บ่หมานช่วงนี้
เด็กน้อยสมัยนี้ก็บ่ได้นอนซื่อๆนี่ เออ
มันก็สิมีแนวจอแล้วขีดจอยหั่นล่ะ
ไม่ไม่แนวคิดต่ออยู่หั่นล่ะมันจะเอาเต้นจังซี่มาเนาะ นี่นะครับเอาโอเคนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ